เรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดนะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนชุมพรเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับความผูกพันที่มีพระองค์ท่านและรวมถึงสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 101 ปีเป็นต้นไปเนี่ยนะครับผมก็อยากให้คนชุมพรเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการตั้งแต่บัดนี้เลยเราที่ว่าคนชุมพรที่นั่งข้างๆผมทั้งหมดเนี่ยอยากเห็นอะไรอยากเสนออะไรอยากคิดอะไรเติมเข้ามาในสิ่งที่อยากให้สถานที่นี้นะมันเป็นศูนย์รวมใจของพระองค์ท่านนะครับที่อยู่ที่เนี่ยให้อย่างที่พี่จิ๋มพูดเนี่ยว่าคนชุมพรเนี่ยได้มาผูกใจกันโดยมีพระองค์ท่านนะครับนะ ประตูภาคใต้ไหว้เสด็จเตี่ยร่วมกันตรงนี้อย่างไรก็ขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ
ชื่อนางสาวลีลดากุลีช่วย เป็นคณะกรรมการหอการค้านะคะ ด้วยประสบการณ์ตัวเองขอแนะนำตัวเองนิดนึง อดีตเคยเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของธนาคารกรุงศรีอยุธยา แล้วตัวเองเนี่ย เคยนั่งเคาน์เตอร์เขาเรียกการเงินก็จะนั่งเคาน์เตอร์นะคะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งตัวเองอ่ะ ด้วยความที่เรายังอ่อนประสบการณ์ในการทำงาน ก็จ่ายเงินเกินกับลูกค้าไปรายหนึ่งจำนวนเงิน 100,000 บาท นะคะ ทีนี้ด้วยความที่เราก็โอ้โหจำนวนเงิน 100,000 บาทสมัยเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วอะค่ะเราก็มาบนเสด็จเตี่ย เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรที่นี่อะค่ะว่าขอให้ได้เงินคืน ด้วยความแล้วเรามาพอตอนเย็นนะคะหลังเลิกงานโดยตอนนั้นมีหัวหน้าการเงินของเราคือพี่รังสรรค์เป็นหัวหน้าการเงินท่านเราก็ขออนุญาตเลยว่าขอมาเสด็จเตี่ยก่อน ปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้น ลูกค้าคนที่เอาเงินเราไปนั่นค่ะ เอาเงินมาให้ที่ผู้จัดการธนาคารเรา แล้วขอบอกว่า เอาเงินมาคืนนางสาวลินดากุลีช่วยจำนวนเงิน 100,000 บาท ให้ไปนับเป็นพับยังไงก็คืนอยู่อย่างนั้น โดยณก่อนหน้านั้นเราจำได้นะคะว่าเราให้ใครไป แต่เขาไม่ยอมรับ แต่พอตั้งแต่มาบนว่าขอให้เขาดลจิตดลใจให้เขาเอาเงินมาคืนเรา เขาก็เอามาคืนในวันรุ่งขึ้น โดยเขาบอกว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่ใส่หมวกอย่างนี้อย่างนี้ไปบีบหัวท่านว่าให้เอาเงินมาคืนน้องเขานะ ปรากฏว่าเราก็ด้วยความรู้สึกว่าเราไปบนเมื่อวานนี่เอง แต่รุ่งเช้าเราได้เงิน 100,000 บาทกลับมา สิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่ภูมิใจมาตลอดชีวิต ของการทำงาน เลยกลายเป็นว่าขอด้วยค่ะขอเลยว่าในชีวิตนี้ขออยู่ในชุมพรและจะทำพัฒนาจังหวัดชุมพรนะคะแล้วหลังจากนั้นมาก็เลยเล่าคุณแม่ฟังคุณแม่ก็เลยเล่าเราฟังว่าตอนอดีตเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่อายุประมาณ10 ขวบที่โรงเรียนบ้านหัวกรูดนะคะปัจจุบันยังอยู่นะคะโรงเรียนวัดบ้านหัวกรูด คุณครูก็ ชวนนักเรียนมาทำกิจกรรมที่ศาลเสด็จเตี่ยเนี้ยนะคะ แต่ด้วยระยะทางที่จะเดินมาถึงที่ศาลเสด็จเตี่ยเราเนี่ยใช้ระยะเวลานานเพราะระยะทางไกล คุณครูที่นำขบวนท่านมาเนี่ยท่านก็บนยกแล้วยกมือขึ้นบนว่าเนี่ยนักเรียนเดินทางมานักเรียนก็ยังเด็กๆ9 ขวบ 10 ขวบ ก็เลยอยากให้มาถึงให้เร็วขึ้นขอให้ท่านช่วยย่นระยะทางให้หน่อย ปรากฏว่าจากธรรมดาที่ต้องใช้เวลาเดินอ่ะเป็น 2-3 ชั่วโมงอะค่ะแป๊บเดียวทุกคนเอ๊ะมาถึงที่ศาลเสด็จเตี่ยเราเนี่ยได้ยังไงด้วยความรวดเร็วเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่คุณแม่เล่าให้เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านแสดงอภินิหารหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทำให้เราลูกคนชุมพรอ่ะมีความรู้สึกว่าเราเป็นลูกเสด็จเตี่ยนะจะเดือดร้อนจะมีความสุขอะไรทุกคนก็จะต้องมาที่นี่เพื่อเรามี ถ้าได้ขอจากท่านแล้วเรารู้สึกว่าเราได้สมหวังทุกอย่างดังนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากเชิญชวนไม่ว่าใครก็ตามที่ยังไม่เคย ได้มาหรือได้มาแล้วก็ให้มาช่วย มากราบท่านแล้วก็มาสนับสนุนดูแลพัฒนา ศาลเสด็จเตี่ยเราอีกครั้งโดยมีมูลนิธิเนี่ยค่ะผ่านมูลนิธิได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันพันทิพย์เอี้ยวสกุลนะคะซึ่งเดิมเนี่ยเป็นปปจ.ก็คือเป็นป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดชุมพรนะคะในประวัติของท่านเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่า เสด็จในกรมของเราหรือเสด็จเตี่ยเนี่ยเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างยิ่ง ท่านยังบอกว่า กรมหลวงชุมพรของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำงานประสานในเรื่องสังคมนี้อาจจะยากแต่ถ้าในแง่ปฏิบัติการแล้วเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องเหล่านี้เนี่ย เหมือนภาคประชาสังคมที่ทำเนี่ยก็นับถือท่านในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วในฐานะที่พระองค์ท่านเนี่ยมีอนุสาวรีย์ที่มากที่สุดเลยในประเทศไทยทุกที่เลยมีนะคะเรา จังหวัดชุมพรนี่ทุกอำเภอเลยก็ว่าได้หรือว่าทุกสถานที่จังหวัดอื่นๆก็มีสถานที่ที่ มีพระองค์ท่านประทับโดยการสร้างด้วยความนับถืออย่างยิ่งซึ่งบางท่านเนี่ยก็เหมือนที่เราได้กล่าวว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ท่านเนี่ย
มีเสด็จเตี่ย ใช้
มาอยู่แล้วสิ้นพระชนนะวันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ยก็เป็นวันสำคัญแต่เราจะสังเกตเห็นว่าคนที่มาชุมพรเนี่ยจะมาไหว้ท่านนะโดยรถบัสเนี่ยผ่านวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น100
19
คันเลยก็ได้แต่ก็ยังรู้จักตรงนี้น้อยเราต้องยอมรับความจริงนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำให้เห็นว่าตรงนี้
มาตอนนี้
เป็นที่สำคัญเป็นที่ที่ท่านเนี่ยมาประทับตอนที่ท่าน
ยังมีชีวิตอยู่
สิ้นพระชนนะคะแล้วก็มาอาศัยและเป็นที่ท่านชอบเนี่ยให้ป่าประกาศเป็นที่รู้เนี่ยตรงนี้จะเป็นที่ที่คนเนี่ยจะนับถือแล้วก็ มาตรงนี้มากกว่าจุดอื่นที่คนอื่นเนี่ยมีไว้นะคะ
คือถ้าได้มีโอกาสนะ
ซึ่งดิฉันมองว่าการที่เราจะโปรโมทหรือว่าประชาสัมพันธ์ในงานวันที่ 19 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องอาจจะใหม่สำหรับคนข้างนอกหรือคนในจังหวัดชุมพรเองที่ไม่ค่อยทราบเนี่ยได้รับทราบตรงนี้แล้วก็ เพราะว่าในใจของทุกคนในคนจังหวัดชุมพรในลูกเสด็จเตี่ยเนี่ยถ้าสมมติว่าทำอะไรไม่ได้หรือว่าเดือดร้อนเนี่ยก็จะนึกถึงพระองค์ท่านเป็นสิ่งแรกเลยนะคะด้วยความ
จะนึกถึงผม
ระลึกถึงแล้วก็มีความเคารพแล้วก็มีความ เคารพแล้วก็สักการะท่านอยู่ตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวแล้วหรือว่าผู้แทนคนอื่นได้เลยว่า คนชุมพรทุกคนเนี่ย มีท่านอยู่ในใจแต่ว่าในเรื่องที่ว่า
จะรู้จักใช่ไหม
ที่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นคนรู้จักเนี่ยค่อนข้างน้อยนะไม่ค่อย
จะต่อไปแล้วก็ได้
จะเห็นเพราะเราจะเห็นเลยว่าเรานั่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่า <laughs> คนเนี่ยเข้ามาตรงนี้น้อยโดยมากก็จะขึ้นไปศาลบนอันนี้เราไม่ก้าวล่วงว่า เพราะคนไม่รู้เพราะว่าขาดการประชาสัมพันธ์เพราะตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่มูลนิธิจะจัดงานเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะดิฉันก็เห็นด้วยแล้วก็
ตรงไหนก็ได้
จะสนับสนุนในเรื่องเหล่านี้ค่ะ
ก็ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตเติมนะเรื่องหนึ่งที่อยากแสดงว่าความเป็นทหารเรือแล้วก็ศึกษาติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับต้องเรียนว่าผมเนี่ยรับข้อมูลอย่างที่นำเรียนแต่ต้นเนี่ยแต่ข้อมูลที่ผมมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมเป็นแค่คนนำสารคนที่รอบรู้จริงๆแล้วก็ถ่ายทอดผ่านผมมาเนี่ยครับคนหนึ่งตอนนี้อายุ91แล้วนะยังมีชีวิตอยู่ก็คือพลเรือตรี กรีฑาพัฒนแพทย์นะฮะตอนนี้ท่านอายุ91เรากำลังจะทำหนังสือได้รวบรวม ความรอบรู้ของท่านตลอด70ปีนะฮะในตั้งแต่ท่านเป็นนักเรียนเรือถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะทำหนังสือนี้ด้วย
พระประวัติด้วยใช่ไหมคะ
นะประวัติพันกว่าหน้าเนี่ยนะครับกำลังจะออกมานะครับสองก็คืออีกท่านหนึ่งก็คือ คุณหลานตานะครับท่านนาวาตรีภากรสุภัทราไสยซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าได้อัญเชิญอัฐิท่านมาท่าน เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าท่านก็วางรากฐานวิธีคิดต่างๆผ่านทางผมมารวมทั้งข้อมูลที่ท่านรับจาก แม่ท่านเนี่ยนะครับท่านหญิงจารุพัตราเนี่ยนะครับมาถ่ายทอดนั้นสิ่งที่ผมมาบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งสองท่านเนี่ยเป็นคนรวบรวมอีกส่วนหนึ่งที่ผมรวบรวมแม้แต่สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชเลขาเกี่ยวข้องกับกรมหลวงชุมพรพระโอรสพระองค์นี้ท่านบอกว่าเป็นคนซื่อคนที่ยืนยันชัดเจนนี่คือกรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งพูดเล่าเรื่องราวตรงนี้ไว้เช่นเดียวกันนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นการยืนยันได้ว่ากรมหลวงชุมพรเนี่ยพระชนที่ตอนสิ้นพระชนเนี่ยแค่42ปี5เดือนเนี่ยนะครับแต่ได้ แสดงพระอิสริยภาพด้านต่างๆไว้จนเป็นที่ปรากฏและคนเคารพนับถือตั้งแต่เชียงรายยันถึงนราธิวาสเนี่ยผมนึกว่าเอาศาลเล็กศาลน้อยเนี่ยไม่รวมเนี่ยครับเฉพาะ เป็นศาลที่เป็นหลักๆคนกราบไหว้คนเยอะๆเนี่ยครับประมาณ300กว่าศาลที่เป็นทางการนะครับเหนือจดใต้ไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ที่เรารู้กันเฉพาะชุมพรเนี่ยศาลเล็กศาลน้อยก็ผมคิดว่าหลายร้อยหลายพันจะเป็นพันด้วยซ้ำไปแต่ทั้งหมดทั้งนี้ก็อยากให้รู้ว่าณตรงจุดนี้เนี่ยครับเป็นสถานที่สิ้นพระชนม์ผมอยากให้คนชุมพรร่วมกันภาคภูมิใจเหมือนที่ท่านกล่าวถึงนะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยเขารู้ว่ามาที่เนี่ยคือศูนย์รวมใจนึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกขออะไรไม่ได้มาที่นี่นะมากราบท่านแม้แต่ตอนนี้ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น อนุสรณ์สถาน3ที่หลักๆไม่ว่าจะเป็น เรือหลวงชุมพรนะฮะซึ่งเป็นเรืออยู่ลำเดียวในโลกก็ตามกระโจมไฟมีอยู่ที่เดียวในโลกก็ตามนะครับต้องบอกว่านี่เป็นความภาคภูมิใจสถานที่สิ้นพระชนม์ไม่ต้องพูดถึงไม่มีไทยที่อื่นเพราะท่านไม่ได้สิ้นพระชนม์ที่อื่นเลยท่านมาสิ้นที่นี่และเรือนหมอพรก็เป็นจำลองนะสิ่งที่ท่านเป็นอาชีพด้านการรักษาพยาบาลเป็นเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยก็มากราบท่านที่นี่ได้นะครับทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากให้ ทุกอย่างเนี่ยเป็นของคนชุมพรและคนที่ศรัทธานะที่เข้ามาทั้งหลายแหล่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับอยากให้รู้ตรงนี้ เราอยากให้ท่านได้มีส่วนร่วมในการทำทุกเรื่องนะมารับรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะรับรู้เรื่องราวของพระชภาพด้านต่างๆของพระองค์ท่านเนี่ยถ่ายทอดไปยังรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เขารู้สึกว่าแบบอย่างของกรมหลวงชุมพรเนี่ยคือแบบอย่างที่ดีนะครับของความเป็นทหารก็ตามของความเป็นหมอก็ตามความเป็นชาวบ้านความเป็นติดดินของพระองค์เจ้าองค์เนี้ยนะครับ อย่างไรแล้วก็เป็นความที่ภาคภูมิใจของคนชุมพรเองก็ขออนุญาตฝากทั้งหมดเนี้ยไว้กับคนชุมพรครับ
ครับ ผมพันตำรวจเอกสิทธิพรพุ่มเนินนะครับ อดีตผู้กำกับสภ.ทุ่งตะโก ตอนนี้เกษียณอายุราชการแล้วแล้วก็ทำอาชีพใหม่คือทนายความนะครับ ตั้งแต่สมัยผมไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็รับราชการเป็นตำรวจอยู่ที่กรุงเทพ10 กว่าปีนะครับ แล้วก็ย้ายมาที่จังหวัดชุมพร ก็ไม่ได้ย้ายไม่ได้ไปไหนเลย ยังรับราชการอยู่ที่จังหวัดชุมพรจนเกษียณสุดท้ายเป็นผู้กำกับทุ่งตะโกนะครับ ก็ รับรู้รับทราบจากพ่อแม่พี่น้องสมัยโบราณนะสมัยก่อนว่าถ้าไม่มีเรื่องไม่สบายใจแล้วก็ให้มาบนบานศาลกล่าวที่ศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านประธานได้ผมไม่รู้เรื่องว่าเรื่องราวความเป็นมายังไง แต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานที่ได้ มาเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ชาวจังหวัดชุมพรได้รับทราบถึงผมตัวเองก็ไม่ทราบรายละเอียดเหมือนที่ท่านได้เล่านะครับ แล้วก็ เมื่อไหร่ที่ผมไม่สบายใจ ผมก็ต้องมาบนบานศาลกล่าวที่นี่ แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณท่านครับ
ครับด้วยความยินดีครับก็อยากให้ผู้กำกับนะครับหรือว่า ญาติมิตรลูกความนะได้เอารับรู้เรื่องราวเนี่ยถ่ายทอดนะจากรุ่นสู่รุ่นไปนะครับว่า เนี่ยนึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกมานี่นะฮะความไม่ชนะมานี่อะไรเงี้ยครับแต่นี้ขออนุญาตพูดในเชิงนะทนายนะครับซึ่งท่านนะต้องบอกว่าเป็นคนที่เคารพศรัทธากับพระองค์ท่านเช่นเดียวกันนะครับก็ขอฝากทั้งหมดนี้ไว้ให้กับคนชุมพรนะครับท่านเป็นลูกหม้อคนชุมพรแล้วก็เป็นบุคลากรที่คนเคารพนับถือก็ขออนุญาตฝากเรื่องนี้เราเนี้ยถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปเชิญพี่ครับ
เชิญชวน
ครับผมเกิดกรุงเทพ โตกรุงเทพเรียนจบกรุงเทพแต่ทำไมผมมาอยู่ชุมพร สองเรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตแล้วคิดว่าควรมาอยู่ก็คือ งานแต่งงานเมื่อปี2535วันที่4พฤษภาพายุเข้า ผมไปบนเสด็จเตี่ยรุ่งขึ้นฝนไม่มีสักเม็ดเดียว พอส่งแขกเสร็จ3 ทุ่มพายุตกต่อต้องไปแก้บนต้องเอาดอกกุหลาบมาแก้บนที่นี่ 1,000 ดอกอีกครั้งหนึ่งก็คือขึ้นบ้านใหม่ผม15 มกราคมปี47พายุเข้าเหมือนกันผมชอบจัดงานวันที่พายุเข้า ก็บนเสด็จเตี่ยอีก พื้นดินแห้งผากเลยครับกลางเต็นท์เนี่ยไม่มีฝนเลย ตอนนั้นท่านผู้ว่าเมกินเป็นประธานในพิธี พอส่งแขกเสร็จเรียบร้อยฝนตกต่อถ้าใครไม่เชื่อผมเชื่อผมบอกว่าผมเลยว่า ชีวิตบ้านปลายชีวิตตอนนี้60 กว่าแล้วเนี่ยขอมาอยู่ชุมพรขอมาตายชุมพรครับแค่นี้ครับ
ก็ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่มีเขาเรียกประสบการณ์ ด้วยศรัทธาด้วยอภินิหารที่ได้รับตรงนะครับผมเองเนี่ยเยอะเรื่องนะตั้งแต่เรื่องเรือตั้งแต่เป็นทหารเรือจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องฝนเนี่ยอย่างที่ พี่น้อยว่าเนี่ยนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะขอเมื่อไหร่นะครับชัดเจน ที่นี่จัดงานทุกครั้งนะเดือนพฤษภาเนี่ยหรือดูฝนเต็มๆทุกครั้งที่จัดนะครับเริ่มต้นครึ้มมาแล้วพอจัดเริ่มปั๊บ หาย ตกในเมืองตกในที่อื่นตกแต่ที่ไม่ตกพอเสร็จงานปั๊บเรียบร้อยมาเลยแห่มาเต็มๆเลยเหมือนแบบทั้งน้ำมนต์มาทั้งสู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนว่าความศรัทธาที่มีอภินิหารเนี่ยใครเชื่อไม่เชื่อด้วยความศรัทธาส่วนตนเนี่ยผมคิดว่า เป็นที่พึ่งทางใจกับพวกผมทหารเรือนะฮะมาตลอดผมคิดว่าคนชุมพรก็ไม่ต่างจากผมเช่นกัน
เรื่องฝนนะครับขอนิดนึงเทคนิคการขอฝนนะครับของผมก็คือบอกว่าถ้ามีฝนให้ตกที่อื่นอย่ามาตกในงานของผมไม่ได้บอกว่าให้ตกนะครับเพราะผมรู้ว่าท่านคงห้ามไม่ได้ไม่ให้ฝนแต่ให้ไปตกที่อื่นก่อนพองานผมเสร็จแล้วขอให้ตกต่อไปแค่นั้นเองเทคนิคการของ่ายๆแค่นี้ขอบคุณครับ
แหมเป็นฝากคลิปเล็กๆเลยนะว่าเป็นเทคนิคนะครับว่าขออนุญาตก็ฝากต่อจากรุ่นสู่รุ่นไปนะครับว่าศรัทธาเนี่ยบางทีมันสร้างอภินิหารสร้างความรับรู้เรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นส่วนใครสำเร็จไม่สำเร็จผมมีนิดเดียวก่อนจบเนี่ยครับ ผมรับรู้จากตั้งแต่รุ่นนะครูบาอาจารย์รวมทั้งคนที่ใกล้ชิดเป็นหลานของกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านพูดอยู่คำหนึ่งว่าแม่เคย บอกไว้ว่าเดตาคือเดตกรมเนี่ยนะครับเลยบอกว่าท่านจะช่วยนะครับเฉพาะคนที่ตั้งใจจริงฉะนั้น มอตโต้หรือว่าคำที่ เสด็จกรมท่านมอบไว้กับรุ่นหลังๆแม้กระทั่งอยู่ใน คัมภีร์ของท่านหรือว่าอยู่ใน คาถาของท่านนะกยิราเจกยิราเถนังเนี่ยครับจะทำสิ่งการสิ่งไรควรทำจริงแต่ผมเนี่ยจะใช้คำว่านะ จะทำสิ่งใดต้องทำจริงงั้นถ้าความมุ่งมั่นสำเร็จเนี่ยถ้าคนเราไม่ทำไม่ตั้งใจที่จะทำท่านไม่ช่วย นิดหนึ่งครับมันท่านจะขออะไรเนี่ยนะขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจและขอให้ทำอย่างจริงจังและเสร็จในกรมจะช่วยท่านเอง ก็ขออนุญาตฝากสุดท้ายไว้ตรงนี้ครับ
วันที่19เริ่มกี่โมง
ของวันที่ 19 นะครับก็ขออนุญาต ทุกครั้งทุกปีนะครับเราจะใช้เวลาตั้งแต่ต้นเลยนะถ้าอยากจะมาร่วมตั้งแต่ขั้นคือปกติเนี่ยเวลาเกี่ยวกับเสด็จในกรมเนี่ยเราจะบวงสรวงท่านก่อนนะประมาณ 8:19 น.เนี่ยหรือ 8 โมงเนี่ยนะครับประมาณเนี้ยธงขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะเราจะมาเพราะเราจะถือว่าเสด็จในกรมเนี่ยท่านเป็นทหารเรืออยู่เสมอท่านยังต้องเอาธงราชนาวินขึ้นยอดเสาก่อนนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ย 8:19 เนี่ยเราจะบวงสรวงก่อน บวงสรวงเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะเราก็ทำเลิกที่เราจะใช้เลขประจำคือ 9:19 น.เราจะประกอบพิธีเริ่มจากทักษิณานุปทานต่างๆเนี่ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยพระก็จะมาสวดเช้าสวดช้าสวดเร็วเนี่ยเราจะเริ่ม 10 โมงนะ 10 โมงหมายทางพิธีสงฆ์นะแต่ก่อนหน้านี้เราจะมีขั้นตอนในการที่จะกราบไหว้ของเราเองนะตั้งแต่ 8:19 ถึง 9:19 แล้วจากนั้นก็เป็นการเตรียมการ 10 โมงพระก็จะมานะ ทำบุญถวายเป็นพระกุศลให้พระองค์ท่านไปจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยแหละวางพวงมาลาหรืออะไรอื่นประกอบสอดแทรกกันแล้วแต่จังหวะคือเราเนี่ยอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากที่สุดบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าเราก็เชิญทุกภาคส่วนไม่ว่าจะนายกอบจ.ก็ตามผู้ว่าก็ตามเราอยากใช้เวลาสะดวกของท่านโดยเฉพาะการวางพวงมาลาเนี่ยมันเป็นประเพณีปฏิบัติเราก็อยากให้มีการครบตั้งแต่บวงสรวงนะครับวางพวงมาลาทำทักษิณานุปทานทำบุญถวายทั้งหมดเนี่ยส่วนรอบเย็นก็จะเป็นเรื่องของมหรสพจะเป็นอะไรอื่นๆก็แล้วแต่อยากจะเทิดพระเกียรติใครอยากจะมาแสดงอะไรเทิดพระเกียรติท่านมีศรัทธาอะไรมาช่วยกัน
ขออนุญาตเพิ่มเติมในเช้าวันที่ 19ด้วยนะคะ ก็เชิญชวนชุมชนใดๆนะคะเพราะเห็นว่าไปซุ่มซ้อมกันมาค่ะค่ะท่านประธานคะ อยากจะมารำถวายพระองค์ท่านใน ตอนที่เราทำงานกันในตอนเช้านะคะ ก็ปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีพิเศษด้วยค่ะ ท่านผอ.มยุรินทร์นะคะของโรงเรียนฝาหมิงกงลีเนี่ยได้ครูเพลงของแกรมมี่ประพันธ์เพลงเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระเทพหนึ่งเพลง แล้วก็เพลงของเสด็จเตี่ยในเรื่องอัจฉริยภาพของการเป็นหมอพร แล้วก็เขาก็จะมาทำการแสดงที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยในวันที่ 19 พฤษภาคมก่อนเที่ยงเลยนะคะ ประมาณที่เวลาเราทำงานอาจจะมาตอนเช้าตอนสายเดี๋ยวเราจัดเวลา แต่ในช่วงนั้นแต่ว่าในตอนเย็นในตอนที่มีมหรสพเขาก็จะมาแสดงอีกครั้งหนึ่งแต่ในตอนเช้าที่มาร่วมพิธีกรรมก็จะมีการแสดงของชุมชนต่างๆ ที่แจ้งความประสงค์มา หากชุมชนใดอยากจะมาร่วมเทิดพระเกียรติในวันที่ 19 เนี่ยนะคะ หรือจะวันอื่นๆก็ได้ค่ะ ก็แจ้งมาที่ดิฉันได้นะคะ สุรางค์วัชรพงศ์หมายเลขโทรศัพท์โดยตรงได้เลยนะคะ เพราะดิฉันจะเป็นฝ่ายประสานงานในการจัดงาน หรือที่คุณสุรินทร์ก็ได้นะคะ ชุมพรฟ้าใหม่ของดิฉัน 0946264299 นะคะ โทรศัพท์มาติดต่อได้เลยค่ะ
ผมขออนุญาตปิดท้ายนิดเดียวครับผมอยากให้งานนี้นะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับระหว่างผมฐานเรือผมก็จะเอาฐานเรือของผมมาเท่าที่ผมจะพามาได้นะครับทั้งผู้ว่าราชการฐานเรือผู้บัญชาการฐานเรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เขาจะพอมาได้ต้องเข้าใจกันว่าราชการเขายังราชการอยู่แต่ถ้าเขาสามารถมาได้ผมก็จะเชิญมาดังนั้น 19 พฤษภาโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีพิธีกันที่วัด นะครับราชบพิตรนะสุสานหลวงที่วิหารน้อยเนี่ยครับแล้วเขาก็จะพยายามจะมาเช้ามาสายมาบ่ายมาเย็นแล้วแต่เขานะครับส่วนหนึ่งฐานเรือในพื้นที่ผมก็จะพยายามจะให้เข้ามาร่วมกันกิจกรรมที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นดนตรีต่างๆที่เราจะพอมาได้แฟนเซนรูพิธีก็จะพยายามจะมานะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างบอกในกิจกรรมส่วนฐานเรือส่วนชาวชุมพรเองก็ตามผมอยากให้ไม่ว่าจะเป็น นายกอบจก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็ตามนะใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาศรัทธาร่วมกันอยากให้เป็นหนึ่งเดียว19พฤษภาปีที่101เนี่ยอยากให้เป็นฤกษ์ที่ดี
ครั้งที่หนึ่ง
นะครับในการที่จะรวมแรงรวมใจแล้วก็สร้างศรัทธาร่วมกันในโอกาสวันอาภากรที่หาดไซรีนี้ร่วมกันเลิกนะครับเลิกมาแบ่งว่า ศาลนู้นศาลนี้ทุกที่มีความสำคัญศรัทธาร่วมกันทั้งหมดเพียงแต่ว่าในปี101เนี่ยเราอยากให้เห็นว่าท่านสิ้นพระชนตรงนี้นะเราทำงานร่วมกันนะครับอย่างเป็นหนึ่งเดียวผมไม่คิดว่าเสด็จเตี่ยท่านยังมีพระชนชีพอยู่ท่านอยากเห็นทุกคน นะครับมาร่วมกันตรงนี้เป็นรูปเสด็จเตี่ยร่วมกันนะขอศรัทธานี้ได้บังเกิดให้งานชิ้นนี้เนี่ยเป็นรูปธรรมนะครับอย่างชัดเจนแล้วก็จะเป็นสิ่งบอกเหตุว่าคนชุมพรทั้งหมดนะ เป็นหนึ่งเดียวกันก็ขอขอบคุณมากๆครับ